ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองโปรดทุกท่านครับเจอกันเช่นเคยกับหงาลายเถา ชาแนล สื่อสร้างสรรค์สระกราวครับวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาดูลูกวัวของผมครับ ซึ่งเมื่อทริปสองทริปที่ผ่านมานะครับแทบที่จะเอาตัวไม่รอดเพราะว่าคลอดแล้วหานมแม่ไม่เจอครับตอนนี้น้องใบเตยโตแล้วครับอายุ22วันครับ นี่ครับน้องใบเตยลูกเจ้า TK007 หรือเจ้าเจมบอลครับตอนนี้เป็นไงครับน้อง ดื้อเนาะดื้อดื้อดื้อครับ เขาอยู่ในคอกแค่นี้นะครับจำกัดนะครับ แต่ถามว่าโตไหมครับโตตัวใหญ่ครับแม่เขาชื่อโซเฟียครับนี่ครับ โซเฟียเกิดวัน สุริยคราสนะครับลูกก็เลย มาแนวนี้ครับเพราะว่าเราได้ผสมพันธุ์เลือดร้อยจาก TK007 เจ้าเจมบอลครับผมสวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ครับน่ารักน้องใบเตยน่ารักไหมครับพี่น้องครับน้องใบเตยน่ารักไหม ครับผม เกษตรกรนะครับที่ ทำการเกษตรแล้วอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จครับผมก็เรียนรู้เรียนผิดมาโดยตลอดด้วยประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาผมก็ใส่พันธุ์วัวอีกแนวหนึ่งครับเพียงแต่ว่าราคาไม่ดีพอเรามาเปลี่ยนนะครับดูตัวอย่างของเกษตรกรรายอื่นที่ประสบผลสำเร็จ ก็ถือว่ามาครั้งนี้ครับใครมาก็ชอบใครมาก็หลงใครมาก็รักใช่ไหมฮะพี่น้องที่เจอเป็นไงครับน่ารักไหมครับ ถ้าตัวเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะเราไม่ขายอยู่แล้ววัวดีวัวสวยนะครับเขาจะขายตัวเองนะครับให้จำไว้นะครับเกษตรกรทุกท่านที่เลี้ยงวัวใครมาจองใครมาอยากได้ใครมาอยากซื้อเงินเท่าไหร่ไม่ว่าไม่อั้นครับเพราะวัวสวยแต่ผมไม่ขายครับอันนี้จะเป็นแม่บล็อกนะครับก็คือว่าจะเป็นแม่พันธุ์ต่อไปประจำคอกงานลายเถาครับผม น้องใบเตยทักทายหน่อยเร็วทักทายพี่น้องบางประโอนเราหน่อย เอ้ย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 หอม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 เฮ้ยเฮ้ยหอม โอ้ย ครับนี่คือความน่ารักวัยใสๆนะครับ ครับนี่คือแม่โซเกรียครับชื่อโซเกรียครับ ก็ถือว่าสวยครับสวย จริงๆแล้ววัวแม่เขานี้อยู่ที่ F1 ครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ เก็บใบ แล้วก็หลอดไว้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าเขาทับ กับพ่อพันธุ์สายไหนครับ ที่แน่ๆลูกของโซเกรียนะครับก็คือ คุณใบเตย เป็น F2 นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่า แค่อยากรู้ประวัติของลูกวัวตัวเองครับนี่ครับ อายุ 22 วันครับโอ้โหดูสิครับ สวยงามสง่าขนาดนี้ครับ รู้อย่างนี้ เลี้ยงวัวพันธุ์นี้ตั้งนานครับบรามันครับกำลังมาแรงครับบรามันแดงครับ สูงมากครับสูง มากครับนี่ครับ เพื่อนเขาคืออังเปาครับ อังเปามาเล่นประจำดอดมาเล่นประจำ นี่ครับเป็นไงครับพี่น้อง ชาววัวทุกท่านครับ เราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างในเรื่องของ โควิด -19 เราไม่ต้องออกไปไหนครับอยู่เลี้ยงวัวที่บ้านนะครับ กินแบบพอเพียงครับกินก็ มีอะไรกินก็กินครับผักบุ้งบ้างไข่เป็ดไข่ไก่ปลากระป๋องมาม่าก็กินไปครับ อยู่ ตามชนบท มีผักมีปลามีกุ้งหอยปูปลาตามทุ่งนาก็หากินกันไปครับผม เพื่อความปลอดภัยของโรคร้าย ด้วยนะครับผม ความสุขของชีวิตเกษตรกร สุขใดจะเท่าถ้าเรามีใจให้เขานะครับผมครับวันนี้เรามาพบสัมผัสกับชีวิตบ้านๆกับอาชีพเลี้ยงวัวครับ แต่แล้วไม่ใช่เลี้ยงหมานะครับ <laughs> ตอนนี้น้องใบเตยครับหลังจากคลอดมาใหม่ๆนั้นหานมแม่ไม่เจอ ตอนนี้ก็ ถือว่ารอดเป็นที่เรียบร้อยครับอายุ 22 วันครับผม นี่ครับดูความอลังการครับ 22 วันครับ ใหญ่กว่าหมาพันธุ์ไซบีเรียนเป็นที่เรียบร้อยครับผม ใบเตย เป็นไงบ้าง สุขภาพแข็งแรงครับใบเตยครับสดชื่นแจ่มใสครับยามเช้าครับ ก็จะตื่นมาเล่นกับน้อง อังเป้า <laughs> แล้วก็เจ้าของ งาลายเถา <laughs> ครับผมน้องใบเตยครับ ดูเหนียงครับดูเหนียงครับสุดยอดครับ นี่คือลูกเจ้า TK007 หรือเจมบอนครับพ่อของเขานะครับ แม่เขาชื่อโซเกรียครับเกิดวัน สุริยคราสครับผมก็เลยตั้งชื่อโซเกรียครับ ยังไงใบเตย หอมแก้มหน่อย หอมแก้ม หอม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  น่ารักจัง เอ้ยใบเตยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ความสวยงามของวัวครับนี่ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับนี่ย้อนครับ ถ่ายรูปสักหน่อย เช ใบเตย ใบเตยมานี่ก่อน ใบเตยเฮ้ยงอนอะไรวะ ไปแล้ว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 นี่ครับ สุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับ ไม่เหม็นขี้วัวเลยครับพอเห็นวัวสวยๆอย่างนี้ไม่เหม็นขี้วัวเลย ไม่มีความรังเกียจกับขี้วัวอะไรต่างๆนะครับนี่อยู่ในคอกวัวครับนี่ครับขี้วัวเต็มเลย <laughs> ครับก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ของหงาลายเถา ศิลปินรักหญ้าครับช่วงนี้ก็ตกงานก็ถือว่าไม่ตกครับ เราก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์กับ เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อ ตั้งแต่ หลายๆปีดีดับนะครับ ผมก็เจริญรอยตามพ่อมาโดยตลอด วันนี้ก็ถือว่าหยิบยกไฮไลท์ในเรื่องของการเลี้ยงวัวนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อยากเล่นด้วยครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ทางช่อง YouTube หงาลายเถา ชาแนล สื่อสร้างสรรค์ซอกราวครับนี่ครับน้องใบเตย วันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของความสุข บนวิถีชีวิต แบบพอเพียง ชนบทสอกราวขแมรสุเรนของเราครับ ผมหงาลายเถาก็สงสัยจะต้องขออำลาพ่อแม่พี่น้องบองโอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นกับน้องใบเตยก่อนให้อิ่มก่อนแล้วก็ค่อยไปหาข้าวกินครับผมอ่ะวันนี้ ไม่มากก็น้อยครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง Subscribe ใบมะกรูดให้ผมด้วยครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย น้องใบเตยบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายน้องใบเตยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย